วัคซีนเข็มสามจำเป็นอย่างไร ทำไมถึงควรฉีด แพทย์แนะนำให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มไปแล้ว ควรฉีดวัคซีนเข็มสามเพื่อกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันสูงขึ้น ด้วยเหตุผลหลักก็คือ ไวรัสโคโรนาที่ก่อโรคโควิด สิบเก้า มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์อยู่ตลอดเวลา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสายพันธุ์เดลต้าทำให้วัคซีนโควิด สิบเก้า รุ่นแรกๆที่วิจัยมาจากสายพันธุ์อื่นมีประสิทธิภาพลดลงในการรับมือเดลต้ารวมทั้งสายพันธุ์ใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ล่าสุดมีสายพันธุ์โอมิครอนที่คาดว่าน่าจะแพร่ระบาดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์เดลต้าเสียอีก วัคซีนสองเข็มคงไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะป้องกันสายพันธุ์นี้ได้ ทั้งนี้เราสามารถฉีดวัคซีนเข็มสามเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนเข็มสองไปแล้ว สามถึงแปด เดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด พอเป็นช่วงที่ภูมิต้านทานจากเข็มที่สองเริ่มลดลง หากฉีดช้าไปก็มีโอกาสที่จะทำให้ภูมิตกจนเกิดติดเชื้อได้ง่าย แต่ถ้าฉีดเข็มสามเร็วเกินไป ภูมิคุ้มกันจะขึ้นได้ไม่ดีนัก จึงอาจไม่เกิดประโยชน์ ทว่าในกรณีที่ฉีดวัคซีนเชื้อตายเป็นสองเข็มแรก แล้วต้องการฉีดวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็สามารถฉีดกระตุ้นได้หลังจาก สี่ สัปดาห์ที่ได้รับเข็มสอง สำหรับแผนการฉีดวัคซีนกระตุ้นตามแนวทางใหม่ของกระทรวงสาธารณสุข แนะนำให้รับวัคซีนเข็มสามเร็วขึ้น คือประมาณ สามถึงสี่ เดือน หลังจากฉีดเข็มที่สอง เพื่อรับมือกับสายพันธุ์โอมิครอน อย่างไรก็ตาม โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้เปิดให้บริการฉีดวัคซีน Walk in กระตุ้นเข็มสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ยกเว้นวันหยุดราชการ ณ โรงพยาบาลสนามวัคซีน หอประชุม แปดสิบ พรรษา ศาลากลางหลังเก่า ดังนั้นผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สอง ครบแล้ว สามารถไปกระตุ้นเข็มสาม ซึ่งต้องห่างจากเข็มที่สอง ไม่น้อยกว่า สาม เดือน การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นการยับยั้งไม่ให้โรครุนแรง